เอาสวัสดีครับผมช่างแฮกแบบซี วันนี้ นะ เอาเครื่องมือใหม่มารีวิวนะครับ วันนี้จัดมา2ชุดนะ <coughs> ตัวนี้เป็นยี่ห้อ tanzu เป็นแบรนด์ของจีน นะครับซื้อมาใช้เองนะครับ สองอย่างนี้ 2,500 นะครับ นะก็ ทำไมมันถึงถูกนะครับมันก็พอ มันมีวิธีซื้อ นะ เพราะว่ามันไม่ใช่ แต่ละตัวก็ไม่ได้จัดชุดใหญ่อะไรนะครับ โอเค ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็เป็นหินเจียนะครับ อันนี้มันไม่เกี่ยวนี่มันมาในชุดของ อะไรล่ะของ ในตัวบล็อก ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลองนะก็แค่มีการเสียบแบตใช้ ชุดแรกเนี่ย ตัวนี้น่าจะประมาณ800กว่าบาท นะครับจะได้ของประมาณตามรูปนี้ ก็คือ ตัวนี้ผมไม่ได้สั่งแบตมานะครับ มัน ต้องชี้แจงก่อนกันก่อนจะได้เพื่อความเข้าใจ นะฮะ800ประมาณ887 บาทเนี่ยก็ได้เครื่อง แท่นชาร์จมา1ตัวแต่ว่าไม่ได้แบตนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่า สั่งตัวที่ไม่มันเขาเรียกว่า ไม่มีแบตมาแต่ว่าแถมแบตแถมแท่นชาร์จมาทำไมเนี่ยนะ ก็จะมีมือจับ เดี๋ยวรีวิวการใช้งานเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆก็จะมีโหมด ปรับการใช้งานความเร็วรอบได้อยู่ที่3ระดับนะครับตัวนี้ เพราะ ผมซื้อมาใช้งานนะ ผมไม่ได้ซื้อมา เป็นของสะสมเหมือน บางคนที่เขาเล่น อย่าง แบรนด์ดังๆอย่างดีวอลหรืออะไรเป็นของประดับอะไรนั้นก็ ความชอบส่วนบุคคลนะครับอันนี้เราก็ ซื้อมาใช้งานตามงบนะครับ งบประมาณเรามีเท่าไหร่ก็ เท่านั้นแหละ วางท่าไหนเนี่ย จะ มีด้ามจับ ก็ทั่วไปนะครับ มีการ์ด แต่ของแถมเขาให้มันไม่ใช่ของแถมหรอกของในเซตเขาให้มาเยอะ อันนี้ก็เป็นหัวจับขัด นะครับ แล้วก็ได้มาอีก ใบขัดเบอร์120ได้มา5แผ่นแล้วก็มีหัว ใบหินเจียนะ1แผ่น เขาให้อุปกรณ์มาค่อนข้างครบนะครับในเซ็ต800 กว่าบาทถือว่าคุ้ม ใช้แบตตัวเดียวกันกับมากิต้าได้นะครับ1 2 3 5 ใบนะครับใบตัดขนาด 1.2 มิล นะครับ 5 ใบ ใบขัดเงา 1 อันนะครับ มี ที่ขันล็อก พอดีผมแกะดูเฉยๆเพิ่งได้ของใบขัดกระดาษทราย เบอร์ไม่แน่ใจนะครับ มันไม่มีบอก ใบตัดกระเบื้อง1 แผ่นนะครับ ใบแปรง เป็นตัวนี้น่าจะเป็น เลื่อยวงเดือน ใบวงเดือน ผมไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกใบอะไร อีก1 แผ่น แล้วก็จะมี แหวนรองนะครับสำหรับใช้กับ พวกอย่างเงี้ยนี่ ใบตัดกระเบื้องใบ ตัววงเดือนเนี่ย ให้มา2 อัน อุปกรณ์เขาก็ให้มาครบนะครับ ตามที่แพ็กเกจที่เขาขาย ขออนุญาต เดี๋ยวหาว่าของได้มาได้แต่หินเจียทำไมไม่มีใบหัวล็อกนะ ตัวนี้ หัวล็อกใบตัวยึด ใบหินเจียก็ให้มาครบนะครับ เดี๋ยวในอนาคตผมก็ต้อง จับวางเซตตำแหน่งใหม่หมด นะครับเพราะว่า อะไรที่มันไม่ได้จำเป็นต้องถือไปก็ต้องเอาออกนะครับ อันนี้ก็จบไปสำหรับ หินเจีย นะครับ นี่พระเอกของเรานะครับ เอามาให้ดูก่อนเฉยๆนะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย ก็จะได้ แท่นชาร์จ นะครับ ตัวนี้ เขาระบุไว้ที่ 1.5 แอมป์นะครับ ตัวนี้ตัวสีเขียวกับตัว สีดำเนี่ยมันวางสลับกันนะตัวนี้มันมาในเซตของหินเจีย ตัวนี้มันมาในของไอ้ บล็อกไฟฟ้านะครับ ก็ชาร์จอยู่ที่ 1.5 แอมป์เหมือนกันนะครับ นะตัวนี้ผมสั่งมา จะเป็น เซต ถือว่าเป็นเซตใหญ่ ก็คือ ได้แบต15 เซลล์ 2 ก้อนนะครับเพราะว่า อีกหนึ่งตัวผมก็จะเอาไว้ใช้งานในกับ ตัวหินเจียนะครับ มันไม่โฟกัสเลย จีนแท้นะฮะจีนแท้ ตัวนี้เขายิงเลเซอร์มาอะไรของ tanzu น่าจะเป็น ปีผลิตหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นวันที่ 23 นะ เดือน 11 ปี 20 หรือเปล่า อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่มีความรู้ เป็นแบตเตอรี่ 21 โวลต์นะ 20 โวลต์ 18 โวลต์ที่เขาใช้กันนะครับ 2 ตัว ผมไม่ได้หยิบมาอีกชุดหนึ่ง มันจะเป็น ชุดลูกบล็อกที่เขาแถมมาในชุดก็ประมาณ 10 ตัว แล้วผมก็ซื้อตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก ตัวนี้ประมาณ 60 บาท ไว้ ใช้กับตัวนี้ไว้ขัน ไขควงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะ ตัวนี้ 600 นิวตันนะครับ แบรนด์นี้ที่ เขามีขายจะมี 300 330 แล้วก็ 600 ตัวท็อปสุดจะเป็น 800 นะครับ เพราะว่า ที่ซื้อตัวแค่ขนาด 600 เพราะหนึ่ง ผมซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปใช้ถึงตัว 800 แล้วก็จะมี จระบี ให้มา 1 หลอด นะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องขัน เติมจระบีเพราะว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันค่อนข้างมีเสียงอยู่นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless ทั้งคู่นะครับ ผมว่าช่างมอเตอร์ไซค์น่าจะชอบ 2 อย่างเนี่ยผมซื้อมา 2,500 นะครับ ถ้าซื้อแค่ชุด บล็อก กระเทะบล็อกอย่างเดียว แล้วก็ เซตบล็อกที่มันได้แบตเตอรี่ 2 ก้อนเนี่ยอยู่ประมาณ 1,800 นะครับ ตัวนี้ ผมก็เลยซื้อเพราะว่าผมซ่อมมอเตอร์ไซค์นอกสถานที่ แล้วก็ บริเวณแถวบ้านผมไม่ได้ เปิดเป็นร้านประจำนะครับ เวลากลางค่ำกลางคืน มันยิงบล็อกลมไม่ได้นะครับ เวลา ปั๊มลมเขาทำงาน นะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวในเร็วๆนี้เดี๋ยวก็จะทำรีวิวการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อาจจะมีการรื้อให้ดูเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าของเพิ่งซื้อมาใช้เองนะครับ ไม่ใช่ร้าน ที่เขาส่งมาให้รีวิวอะไรนะครับ ซื้อมาใช้เอง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องช่างแฮก84ด้วยนะครับใกล้จะถึง 1,000 ซับแล้ว นะเหลือไม่คน